สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ อัดใหม่ไปครั้งที่สองครับ เลยวางผมวางเลขไว้ตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> เมื่อกี้คลิปอัดไปไม่รู้เป็นไรไม่ผ่านนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ผ่านคืออัดไม่ได้มันขึ้น error ครับ โอเคครับ มาฟังฮั่งเส็งบ่ายอย่างคร่าวๆนะครับฮั่งเส็งเมื่อเช้านี้พิกัดเด้งบนล่างนะครับ ท้ายศูนย์ท้ายแปดท้ายแปดท้ายศูนย์นะครับ แสดงว่าเริ่มจะเดินนะครับ ท่านใดที่เล่นบ่ายก็ลองพิจารณาดูครับ เนาะฮั่งเส็งบ่ายผมว่าที่ดูสังเกตเมื่อวานคือมันปิดตามปิดบ่ายปิดตามตัวปิดเช้าคือน่าจะเป็นท้ายศูนย์ท้ายแปดเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นแนวนี้นะครับทำไมท้ายศูนย์ท้ายแปดน่าจะเป็นท้ายห้าท้ายสามผมว่านะครับ น่าจะเป็นแนวนี้และที่สังเกตคือ น่าจะมาสิบแต้มเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเป็นไปได้นะครับสิบแต้มเหมือนเดิมเมื่อวานเป็นไปได้ยังไงลองพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับเนาะแป๊บนึงให้เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง เก้าแปด เก้าแปดสามศูนย์ก็สวยเก้าแปดสามศูนย์ เพราะเมื่อเช้ามันปิดพี่น้องไงพี่น้อง เจ็ดแปดห้าศูนย์ไปแล้ว เก้าแปดสามศูนย์กันเก้าแปดเป็นหนึ่งหางครับ เนาะแล้วถึงถามว่าถามว่าทำไมถึงจับคู่นี้เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง วันนี้วางไว้นะครับท่านดูเอาเลยศูนย์ศูนย์สองแปดเป็นคู่ที่เน้นนะครับศูนย์ศูนย์สองแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด หกศูนย์หกแปดแล้วก็ติดเก้าแปดไปเลยคู่เก้าแปดผมจะไม่จับให้เดี๋ยวดูมันจะเดี๋ยวมันจะดูเยอะเกินไปนะครับ เน้นไปที่อะไรเน้นไปที่สิบแต้มเหมือนเมื่อวานครับสองแปดอาจจะมาเจ็ดสองแปดอาจจะมาอีกก็เป็นไปได้ครับร้อยใส่แปดนะครับเน้นไปที่ชุดที่ผมบอกแล้วกันชุดคู่นี้แล้วกันถ้ามาหรือไม่มายังไงต้องขออภัยแล้วกัน <laughs> น่าจะอยู่ลบต่อนะครับน่าจะอยู่ลบต่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพิจารณาดีก่อนตามครับและฮั่งเส็งนี่เป็นหุ้นที่ส่งท้ายแล้วเจอกันทีสามรัฐนะครับ ในเมื่อเริ่มจะเดินรักรักที่จะเล่นยังไงเล่นครับ ชอบเจาะเจาะชอบรูดรูดครับในเมื่อเจาะยังไม่เข้าก็รูดไปก่อนเลยกันครับจะรูดจะวิ่งจัดไปครับขอให้ร่ำรวยถูกหวยทุกท่านครับจากอาร์ตนิเคอิครับ